อ่า นี่นะครับ ที่เอ่อรูดขนสัตว์ ฝุ่นผงตามเสื้อผ้า แต่อันนี้ เวลานั่นปุ๊บเนี่ยมันก็ไปติดตามเสื้อผ้าใช่ไหมเราก็เลยรูดที่ขนสัตว์ไปก่อนเลยเอ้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 ยฟินอย่างเดียวได้แต่อย่าไอ้นี่อย่าตะปบ อันเนี้ยอันเนี้ยฟินอย่างเนี้ยตะปบเอ้ยจะกินจะไปกินทำไมล่ะ เขาเอาไว้นี่เฉย เอาไว้รูดขนสัตว์เอ้ยมึงจะตะปบทำไมล่ะ จะรูดเอ้ยกัดแล้วเอ้ยเอ้ยเอ้ย เราลงยังไงเนี่ยเมื่อกี้ยังฟินฟินอยู่ อ่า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  อ่านี่ครับ ต้องรูด ตรงหัวตรงคอนะไปรูดตรงใต้ท้องมันไม่ได้มันเสียวมันนะฮะ เสียวมันนี่แอบรูดตรงนี้ฟินนอน ดูสังเกตดูหางนะฮะ ดูจากหางนะครับหางกระดิก ฟินเวอร์ ฟินเวอร์อืมมันเขี้ยว <laughs> เอ้าอ๋อมันเขี้ยวอย่างนี้นอนใหญ่เลยฟินใหญ่ อ่า ฟินใหม่ฟินใหญ่ อือหือ นี่นะครับโอ้โหขนติดเป็นเปลือกเลยอ่ะของรูดเองแล้วกันพอละ อ้าว เลิกรูดก็ไปเลยเออหมดค่าไป จบ